รัฐบาลเพื่อไทย ชาวนาได้จำนำข้าว รัฐบาลปัจจุบันชาวนาได้จำนำของครับ แน่นอนแล้วว่าแกคงได้น้อยกว่า แต่แกมีสว250 คนแกเซ็นตั้งมาเอง แกมีต้นทุนแบบนั้น ก็พลเอกประยุทธ์พูดอยู่หลายวันท่านเห็นไหมล่ะ ว่าผมสู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมสู้แน่นอนผมสู้แน่นอนพลเอกประยุทธ์ครับไอ้ที่ท่านเป็นมา8 ปีแล้วยังจะเป็นต่อที่ท่านบอกว่าสู้สู้นี่สำหรับผมผมไม่ได้เรียกว่าสู้นะครับผมเรียกว่าท่านหน้าด้าน ราคาข้าวจะต้องขยับตัวสูงขึ้นผลผลิตต่อไร่ต้องสูงขึ้นเงินเหลือสุทธิจากการผลิตต่อรอบต้องสูงขึ้น รัฐบาลเพื่อไทยชาวนาได้จำนำข้าวรัฐบาลปัจจุบันชาวนาได้จำนำของครับ หลังๆแทบไม่เหลือของจะจำนำแล้ว เริ่มจากจำนำทีวี ถามว่าทำไมต้องจำนำทีวีหนึ่งลูกกำลังจะเปิดเทอมไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนจึงต้องเอาทีวีเข้าโครงการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา จำนำเอาตังมาก่อน หลังจากนั้นก็จำนำตู้เย็นจำนำเตารีดจำนำต่างๆนานา จนปัจจุบันเหลือแต่บัตรประชาชนแล้ว แต่ขอบอกพี่น้องว่าใครมีบัตรประชาชนอย่าเพิ่งเอาไปจำนำเพราะถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะมีนโยบายใหญ่กระเป๋าตังดิจิตอล ให้คนไทยอายุ16 ปีที่ถือบัตรประชาชนไม่ว่าท่านจะเป็นใครไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าท่านถือบัตรประชาชนไทยอายุ16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเงินกำลังจะไหลเข้ากระเป๋าของท่านทันที เวลานี้บางคนออกไปจากบ้านไม่เอากระเป๋าตังค์จริงไปแล้วนะครับถามว่าทำไมกูรอกระเป๋าตังค์ดิจิตอล แล้วไปพูดทุกเวที ชาวบ้านก็มาดักถาม เต้นถามจริงๆเธอว่า ไอ้กระเป๋าตังค์ดิจิตอลเนี่ย จะให้คนละเท่าไหร่ ก็หัวหน้ากำชับว่าอย่าเพิ่งบอก เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันจะลอกดิจิตอล คุณแพทองธารคุณเศรษฐาก็บอกว่าอย่าเพิ่งบอก แต่ไม่ได้หลอกและจะไม่ปิดบังจนนานเกินไป ขอเพียงแค่สมัครขอเพียงแค่ได้เบอร์ก่อนเถอะนะจะขึ้นเวทีประกาศว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ เอาไม่เอา เอาไม่เอา มากพอไหม พอทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ยังไงก็เอาไว้ก่อนแล้ววะ ยังไงก็ต้องมากกว่าของขอพวกนั้น700 พันอย่างแล้ว พรรคเพื่อไทยแค่เปิดจั่วหัวนะครับ ว่าค่าแรงวันละ600ประวิตรมาก่อนครับบัตรพลังประชารัฐ700ประยุทธ์มาจะให้อะไรนะครับสวัสดิการอะไรไม่รู้1,000ของเพื่อไทย กระเป๋าตังค์ดิจิตอลพี่น้องครับผมนอนกระสับกระส่ายทุกคืน เพราะผมคำนวณ ว่าจะได้เท่าไหร่500จ่าย6 เดือนได้ยังไง500 1,500มันก็คงน้อยเกินไปถ้า6 เดือน หรือว่ามันจะเป็น หรือว่ามันจะ เอาเท่าไหร่ครับ เอาเท่าไหร่ครับ เนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้ แต่ให้เชื่อเถอะแค่คิดก็ขนลุกทุกที รอครับเดี๋ยวมา30 บาทยกระดับบัตรประชาชนใบเดียวกันกับที่ได้ตังค์จากพรรคเพื่อไทยกระเป๋าดิจิตอลนี่แหละ เอาไปรักษาได้ทั่วประเทศฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรี ยาเสพติดเต็มบ้านเต็มเมืองเพื่อไทยมาจัดการเด็ดขาดให้ยาเสพติดออกไปจากชีวิตประชาชน พี่น้องเป็นหนี้เป็นสิน หลายคนบอกแล้ว พักหนี้เกษตรกร ทั้งต้น ทั้งดอกให้3 ปีไม่มียังไม่ต้องจ่ายถ้าเพื่อไทยอยู่3 ปีเกษตรกรมีเงินใช้หนี้เหลือเหลือครับรับรองได้สบายใจ เวลานี้ ท่านเห็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองไหมครับ พรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเขาจับขั้วรวมตัวกันแล้ว อนุทินชาญวีรกุลวันๆไม่ทำงานแล้วนะครับ คงอ้างเหตุว่ายุบสภาเช้าพบประวิตรบ่ายพบประยุทธ์เช้าอีกวันประยุทธ์เช้าอีกวันประวิตรกินข้าวกับประวิตรแล้วก็ไปกอดประยุทธ์กอดประยุทธ์เสร็จก็ดอดมากินข้าวกับประวิตร อันเนี้ย มันเป็นสัญญาณ ว่าพวกเขา เล่นเกมนี้แน่นอน มีการฮั้วกันก่อน เลือกใครก็ตาม จะเอาพวกเขาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมก็ยังเชื่อนะ ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเป็นเต็งหนึ่ง แน่นอนแล้วว่าแกคงได้น้อยกว่า แต่แกมีสว250 คนแกเซ็นตั้งมาเอง แกมีต้นทุนแบบนั้น ก็พลเอกประยุทธ์พูดอยู่หลายวันท่านเห็นไหมล่ะ ว่าผมสู้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมสู้แน่นอนผมสู้แน่นอนพลเอกประยุทธ์ครับไอ้ที่ท่านเป็นมา8 ปีแล้วยังจะเป็นต่อที่ท่านบอกว่าสู้สู้นี่สำหรับผมผมไม่ได้เรียกว่าสู้นะครับผมเรียกว่าท่านหน้าด้าน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ